จริงๆแล้ว คือผมชอบเครื่องเสียงมาตั้งแต่อายุ 12 ละ 12 เพราะว่าน้าชายคนหนึ่งเนี่ยแกเล่นเครื่องเสียงหนักมากเครื่องเสียง high-end หมดนะฮะ McIntosh Marantz รุ่นแรกๆที่เราหากันนะแกเล่นมาหมดแล้วพวกนี้นะฮะ open reel 4-5 ตัวแกมีคาสเซ็ตมี Nakamichi ตัวแพงสุดแกเล่นหมดอ่ะนะแกเล่นเยอะมาก open reel อย่างรุ่น Amcon Crown พวกนี้ Ampex เนี้ยแกเล่นมาหมดแล้วนะฮะเราก็เห็นแกเล่นแกก็พาเราไปฟังฟังเราก็เลยติดชอบตรงนั้น แล้วตอนนั้นแกก็ซื้อ receiver เครื่อง receiver หลอดนะเสียงดีนะ receiver หลอดเมื่อก่อน Kenwood มั่ง Sansui มั่งพวกนี้เสียงดีก็เลยชอบเครื่องเสียงมาตั้งแต่ต้นตอนนั้น แล้วพอจบมาปั๊บก็เรียนอิเล็กทรอนิกส์จากวัดจอมเกล้าลาดกระบังนะฮะเวลาเรียนเนี่ยจะบ้ามากเลยก็คือพรุ่งนี้สอบวันนี้ยังนั่งดูหนังสือ magazine เครื่องเสียงไฮไฟของฝรั่งอะนะ Stereo Review เอยไฮไฟอย่างเงี้ยเพราะเวลาพอมันไปซื้อที่เซ็นทรัลนะร้านหนังสือพอมันออกมาปั๊บผมจะชอบมากเลยเหมือนกับได้กินของกินอร่อยอะสมัยนั้นเนี่ยโอ้แปลไม่ถูกนะเพราะว่าเรายังไม่เก่งภาษาเคยเปิดดิกเกือบทุกตัวแล้วตอนหลังก็คิดว่ามันก็ต้องทำอย่างเงี้ยเวลาไปไหนก็เลยพกดิกนะฮะเจอจับติดก็เปิดเปิดเปิดต่อมาก็อ่านจนกระทั่งอ่านอย่างพูดง่ายๆนะฮะหนังสือ Underground อย่าง Absolute Sound Stereo Review พวกนี้ไม่ต้องคิดอ่านเพราะมันเล่นลิ้นเล่นคำสำนวนมากนะฮะคืออ่านให้ตายก็ไม่รู้เรื่องแต่เดี๋ยวนี้โอเคเรารู้นะสมัยนั้นก็ชอบเครื่องเสียงชอบเล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นแล้วก็เห็นฝรั่งเป็นพระเจ้านะโดยเฉพาะคนบก.หนังสือไฮไฟอ่ะจูเลียนเฮิร์ตเห็นมันเหมือนกับโอ้โหเทวดามาโปรดเก่งมากนะทำไงเราจะได้เก่งอย่างเขาแล้วเขาก็ตอนหลังก็มาเป็นรายงานทดสอบด้วยนะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยพอเรารู้อะไรมากเนี่ยเรารู้เลยว่าจูเลียนเฮิร์ตเนี่ยไม่มีอะไรในกอไผ่เลยผิดเข้าใจผิดทั้งหมดเลยหลายๆอย่างนะครับอย่างจอห์นเคิร์ลนี่ก็เป็นนักออกแบบเครื่องเสียงในอุดมคติที่ออกแบบมาร์ครุ่นแรกๆพวกจอห์นเคิร์ลพวกนี้คือติดตามพวกนี้หมดเหมือนกับว่าอย่างของ ฝรั่งที่ออกแบบ phase linear ชื่ออะไรนะฮะอันนั้นก็เป็นคนที่ออกแบบ power amp วัตต์สูงที่สุดในโลกก็ชอบเพราะเขาชอบมีวงจรแปลกๆความคิดเขาจะไม่เคยอยู่นิ่งผมชอบเขามากแล้วก็ช่วงนั้นก็พอจบมาก็มาเขียนหนังสือนะฮะเขียนหนังสือให้ตอนแรกๆก็เล่มสองเล่มแล้วตอนหลังมาที่ระยะยาวเลยก็มีเครื่องเสียงก่อนนะฮะแล้วก็ได้ไปเมืองนอกมาอย่างเงี้ยก็ได้เห็นอะไรเยอะนะครับไปงานต่างประเทศบ่อยๆก็ชอบมาตลอดแล้วเป็นคนที่เชื่อไหมครับว่าเวลาเขาถามมาเนี่ยอย่างคัสเซ็ตตอนนี้จะเล่นยี่ห้ออะไรดีผมก็จะเอาแต่ละยี่ห้อแต่ละโมเดลมาดู พอยี่ห้อนี้นะมีคุณสมบัติดีอย่างนี้อย่างนี้แล้วผมก็จะตอบไปบางทีก็โทรไปถามทางร้าน dealer อย่างนี้ผมเฮียขี้อะไรเงี้ยตอนนี้อะไรขายดีตอนหลังเราก็มานั่งดูนะเฮ้ยเราสเปคเราเก่งกว่าเขาอีกเทคโนโลยีก็รู้มากกว่าเขาอีกทำไมต้องถามเขาอะแล้วทำไมอะผมจะต้องถามว่าตอนนี้อะไรขายดีตลาดต้องตามผมสิไม่ใช่ผมไปตามตลาดเพราะผมรู้มากกว่าตลาดอะผมจะให้ผีนำพระทำไมเพราะในที่สุดผมก็ตอบเองเลยแล้วก็คราวนี้ก็เริ่มละเอามาทดสอบใหม่ๆก็คิดว่าโอเคคงทดสอบคงสู้เขาไม่ได้พอทดสอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยความที่เป็นคนที่ชอบรู้ชอบเห็นสอดรู้สอดเห็นก็เลยทดสอบมาตลอดแล้วถามว่าทดสอบแล้วได้อะไรไหมผมพูดเรียนตรงๆเลยนะฮะตั้งแต่ทำเป็นรีวิวเวอร์ทดสอบมาในชีวิตขาดทุนตลอดไม่เคยมีกำไรบางชิ้นเนี่ย1 เดือนผมถามว่าค่าไฟเท่าไหร่มันไม่คุ้มค่าเรื่องหรอกแล้วอะไรไม่อะไรผมลงทุนกับชุดลงไปเป็นล้านล้านกว่าบาทเมื่อไหร่ค่าเรื่องมันจะ cover ได้เป็นไปไม่ได้ถ้าไม่ใจไม่ชอบอย่าทำบางคนนะครับเขาอิจฉาเขาบอกโอ้จารย์ดีนะได้ฟังนู่นฟังนี่บอกคุณอย่ามาเป็นอย่างผมเลยเมื่อก่อนเชื่อไหมผมอยากฟังเครื่องเสียงนะฮะของน้าชายอยู่ที่แฟลต K Building Apartment ผมมาแอบไปฟังตอนกลางคืนนะพอเขากลับกันไปหมดแล้วนะเขามี JBL Horn เนินอะไรนะมีเครื่องเล่นจานเสียงผมไปเปิดแล้วก็ JBL เป็น preamp ที่เราหายากมากเลย preamp มาร้านก็เป็น power amp ผมเปิดตรงไหนนะปรับอะไรผมจะจบได้หมดเลยนะพอดึกแล้วผมก็นอนผมไม่นอนบ้านนะกลับก็นอนบนเก้าอี้ในออฟฟิศนั่นแหละความชอบเครื่องเสียงเพราะผมไปนั่งเขียนเรื่องด้วยไงผมจะปรับให้เหมือนเดิมหมดเลยเขาจะได้ไม่รู้แล้วก็บอกโอ้ชาตินี้เราคงไม่มีปัญญาเล่นเครื่องเสียงพวกนี้ดูกลายเป็นชีวิตเราต้องมานั่งฟังมันแบบบางทีฟังจนล้าคือทดสอบไม่ฟังจนล้าใครจะเชื่อว่าโอ้โหเราจะมีวันอย่างนั้นนั่งฟังสารพัดยี่ห้อนี่คือความเป็นมานะฮะแล้วเวลาทดสอบเนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือบางคนบอกว่าทำไมอาจารย์ต้องไปจ้อแจ๊ะเครื่องเปิดเครื่องเปิดนู่นเปิดฝาเปิดอะไรดูอย่างเงี้ยโอเคเราคิดว่าเราทำไม่ให้เขาช้ำอะนะเรารู้ว่าเวลาจะขันน็อตต้องเอาผ้ารองก่อนอะไรก่อนเขาไม่ช้ำหรอกแต่บางครั้งเชื่อไหมครับผมพบว่ามันเกือบดีแล้วมันอีกนิดหนึ่งมันดีอะแต่มันมีอะไรบางอย่างอยู่นะฮะก็เลยแก้ไขอย่างเช่นข้างในเครื่องเนี่ยสายเราแยกเยอะๆพอแยกสายไม่ให้มันแตกกันอะไรกันต่างๆเนี่ยมันดีขึ้น 100% ผมถามว่าผมควรแยกเขาไหมมันควรในเมื่อเขาจะขึ้นสวรรค์ได้อะเขามีวี่แววอะนะฮะอย่าง Audio Lab มาอยู่พวก integrate เชื่อไหมครับสายไฟที่เข้าหม้อแปลงกลมตัวใหญ่เข้าก็ออกเอามามัดอยู่ด้วยกันบ้าแล้วถ้าคุณเป็นวิศวกรคุณก็รู้แล้วมันน้ำเข้าน้ำออกมามัดอยู่ด้วยกันได้ยังไงมันก็ต้องแผ่สนามแม่เหล็กกวนกันแหกออกนะครับหนังคนละม้วนเลยดีมากใช่ไหมแต่ที่บางคนเนี่ย importer บางคนไม่เข้าใจบอกว่าแหมอาจารย์ทำอย่างนี้ผมว่าขายของยากผมบอกคุณขายไม่เป็นคุณได้ของดีอ่ะทำไมคุณไม่ทำอ่ะมันจะยากอะไรกับแยกตรงนั้นอ่ะหรือบางทีทดสอบพวกเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะผมก็ทำนู่นทำนี้บางทีบอกว่าแผงวงจรแบ่งเสียงนะไอ้ฝาครอบเอาออกซะนะฮะแล้วก็ทั้งแผงเนี่ยผ่านตัวเก็บประจุตัวเดียวก็พอตัดเสียงไม่ต้องไปทำผ่าน ร้านติดตั้งบางร้านบอกว่าแหมอาจารย์ตอบอย่างนี้ผมก็ขายของยากบอกเฮ้ยคุณนี่ไม่ใช่พ่อค้าเลยผมชอบไอ้ของมีปัญหาเพราะว่าร้านขี้เกียจอื่นๆที่เป็นคู่แข่งผมมันไม่ทำหรอกแต่ผมทำผมก็ได้เปรียบผมไม่ต้องไปตัดราคากับเขาลูกค้าไปถามราคาที่นู่นเท่าไหร่มาที่ผมแพงกว่าหน่อยเพราะผมไม่ได้ตัดราคาแต่ผมการันตีได้ว่าถ้าฟังเหมือนกันคุณเอาเงินมาผมคืนเงินให้คุณเลยขายของง่ายขึ้นไหมง่ายคุณไม่รู้จักทำความลำบากให้เป็นเงินของคุณเองนะนี่คือปัญหาแล้วบางทีเราก็จะบอกว่าอย่างเครื่องบ้านเนี่ย ได้มีวิดีโอนี้ก็ดีผมจะได้พูดตรงๆเลยบางทีลำโพงล้านกว่าบาทขึ้นปกหนังสือ Stereophile เมืองนอก Speaker of the Year 1,300,000 กว่าบาทดีมากเสียงทุ้มกับเฟสผมไปที่เอเย่นบ้านเราไปกลับให้ดูนะครับคนขายงงเลยตาตื่นเลยโอ้คนละเรื่องมองเห็นไหมนี่ไง Speaker of the Year มันดีแต่ไอคนทดสอบแล้วเอาขึ้นปกมันไม่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งของฝรั่งเศส3 ล้านกว่าบาท15 นิ้วซับวูเฟอร์กับเฟสครับผมไปที่ร้านเขาเด็กบอกว่าไงโอ้อาจารย์เรากำลัง burn อยู่ผมบอกถ้า burn อย่างนี้ burn ข้ามชาติมันก็ไม่หายหรอกพอผมกลับสายให้พวกมันเป็นใบวายกลับพูดง่ายหนังคนละม้วนเลยเด็กมันก็งงเลยว่าแค่นี้คุณไม่ได้เสียเงินเลยกลับสาย
เพราะแบบนี้หรือเปล่าครับน้าไมตรีถึงชอบพูดบ่อยๆว่า อย่าไปเชื่อฝรั่งมาก
ใช่ผมบอกตรงว่าเมื่อก่อนผมเป็นฝรั่งเป็นพระเจ้าแต่เดี๋ยวนี้นะผม look down มาแล้วไม่มีความหมายเลยครับฝรั่งอย่างผมเพิ่งออกแบบเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยออกแบบให้ลำโพงฝรั่งตัวคู่หนึ่ง6 ล้านบาทนะฮะบอกจุดคุณจะออกแบบตรงไหนตรงไหนรู้ไหมฝรั่งของอเมริกานะผมไม่เอ่ยยี่ห้อแล้วกันเพราะว่าเขาพูดเลยบอกว่ามันไม่ใช่ minor change ที่เป็นรุ่น top ของเขาเลยนะเพราะเพื่อนผมสั่งเขาทำจ่ายเงินสดๆไปเลย62 ล้านวันนั้นให้เขาทำเสร็จเมื่อไหร่มาจ่ายที่เหลือเชื่อไหมครับสิ่งที่ผมแนะนำให้เขาทำเนี่ยเขาบอกมันไม่ใช่ minor change หรือว่าเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆมันคือก้าวกระโดดที่คนละเรื่องเลยดีที่สุดเท่าที่เขาเคยได้ยินแต่เชื่อไหมครับมาถึงก็ยังผิดเพื่อนผมเพิ่มเสียงแหลมอีก tower กลายเป็นคู่นี้เกือบ10 ล้านนะฮะผิดอีกตัวเก็บประจุกับพิษกับแล้วพอเรากลับถูกคนละเรื่องแล้วฝรั่งนะครับผมบอกเลยพวกเราคนไทยนะมันไม่เคยมองคนหัวคนเอเชียขึ้นหรอกมันคิดแต่ว่ามันเก่งกว่าเราผมออกแบบให้มันจนขายของได้เกือบ10 ล้านคำว่าขอบคุณสักคำไม่มีคำว่าแบบว่าโอ้อยู่นี่อย่างงู้นอย่างนี้นะฮะอวยเราหน่อยก็ยังดีแต่เราไม่ได้ติดเรื่องอวยเราคือเราพ้นจุดนั้นไปนานแล้วอะนะไม่มีนะครับแล้วไปบ้านเพื่อนผมไปนั่งจูนนะฮะเขาไปนั่งจูนให้3 ชั่วโมงนะครับไม่มีอะไรดีขึ้นพอมันกลับไปตอนเย็นวันรุ่งขึ้นผมนั่งจูนแป๊บเดียวคนละโลกนี่ไงนี่คือฝรั่งนะครับอย่าไปเห็นว่าฝรั่งเก่งจนกระทั่งอย่าง importer บ้านเราเนี่ยผู้ก็พูดจะขายเครื่องเสียงกันยังไงครับนี่ไง Stereophile นี่ไง Absolute Sound ให้เป็น Editor Choice อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเฮ้ยตกลงถ้ามันให้คุณไปตายคุณก็ไปตายใช่ไหมอย่างนั้นนะพวกนี้นะครับเพื่อนผมนะฮะอย่าง อาจารย์จงจินอย่างเงี้ยนะแกบอกไปงาน CES แล้วจะเห็นเลยพวกนี้นะมันมาดูในงานนะฮะมันนั่งมันเข้าไปตีสนิทกับพวก importer ที่ทำพวกทำนะฮะเข้าไปเหมือนกับไปประจบสพเพื่อเอาโฆษณาแล้วบอกเห็นไหมโอ้เสียงดีอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วเอาขาวางแบบสูบบุหรี่กันแบบโอ้โหเขาเห็นแล้วบอกเหมือนกุ้ยเลยมันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นเลยนะในหนังสือเขาไม่ใช่เลยกุ้ยพวกนี้ไม่ใช่มันไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรเลยไม่ได้มีความจริงใจเพราะฉะนั้นอย่าเห็นฝรั่งว่าเก่งกว่าเราหรือ importer ที่บอกเอาไม่เชื่อดูดิเนี่ย Absolute Sound ให้ไร้สาระครับโฆษณาทั้งนั้น business ทั้งนั้น
หลายประเด็นที่อาจารย์นำเสนอในยุคนั้นนะครับ
อิทธิพลของสิ่งแวดล้อม
ครับผม มันถูกมองว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อครับแต่ทำไมอาจารย์ยังนำเสนอครับ ยังกล้านำเสนอครับ
อ๋อกรณีอย่างนั้นเหรอฮะคือเวลาผมคิดอะไรออกเนี่ยนะฮะแล้วอีกอย่างก็คือผมโชคดีตรงที่ว่าผมไม่ใช่แค่นั่งเทียนพูดนั่งเทียนเขียนหรือว่ามโนทุกอย่างที่ผมพูดเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในการ set up ชุดเครื่องเสียงเนี่ยผมใช้ความจริงทางวิทยาศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมเข้าไปจับทั้งหมดรู้ไหมครับเวลาผมฟังทดสอบนี่เครื่องเสียงเนี่ยนะอย่างทดสอบเนี่ยผมโชคดีนะผมเรียนรู้จากมันในเมื่อผมเสียเวลากับมันมากผมนั่งฟังปั๊บถ้าผมแหกสายแล้วเป็นไงเอ๊ะทำไมเสียงมันดีขึ้นเพราะอะไรผมจะพยายามหาเหตุผลให้ตัวเองตลอดเวลาและผมมีคำตอบที่ผมมีความรู้ไงเพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันในความคิดของผมผมไม่ต้องรอให้ใครมาคอยตามผมผมไม่ต้องรอให้ใครมาอาจารย์พูดถูกไม่ใช่คุณเชื่อผมผมก็ไม่ได้ตังค์คุณไม่เชื่อผมผมก็ไม่ได้เสียตังค์ก็เรื่องของคุณคุณเชื่อก็เชื่อแล้วปัจจุบันเป็นยังไงครับทิศทางฟิวส์มีผลทิศทางสายมีผลสายแตะกันมีผลการสั่นสะเทือนของเครื่องมีผลนะมันลองได้หมดผมลองมาตัวเองหมด volume เนี่ยนะฮะหมุนเนี่ยของ integrated amp ของอาจารย์เรวัตที่เชียงใหม่นะฮะเครื่องหลอดจำได้ไหม 4-7 หมื่นกว่าบาทนะไม่ดีไทยแลนด์แต่มันอลูมิเนียมหล่อเลยนะแบบผมหา ยางกันสะเทือนไปปะในแกนของ volume นะข้างในเครื่องดีขึ้น 25% คิดดูดิผมชอบลองไงอันนี้บางคนก็บอกโอ้ไปถึงเนี่ยอาจารย์อย่าให้เขาแกะคือถ้า importer เขาขอร้องสื่อบอกว่าถ้าเอาไปทดสอบแล้วนะอย่าไปรื้อเขาอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็จะไม่แตะต้องก็ไม่เป็นไรดีก็ว่าดีไม่ดีก็ไม่ต้องเชียร์ตรงนั้นคือเราจะไม่ไปทับถมใครหรอกนะฮะแต่ว่าถ้าดีเราก็ใส่เกียร์5ให้คุณเลยแต่ถ้าไม่ดีเราไม่พูดถึงจนกระทั่งแฟนคลับเดี๋ยวนี้เขารู้โอ้ยถ้าอาจารย์พูดตรงนี้ไม่เต็มตีนนะไม่เต็มปากนะรู้ไม่ต้องพูดดีกว่าแต่ถ้าอาจารย์ดีนะอาจารย์จะปั๊บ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 ตลอดเลยคือผมไม่แคร์ครับใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่อย่างปัจจุบันเนี่ยผมเล่นเครื่องเสียง5มิติแล้วผมไม่มาเล่นเครื่องเสียง2มิติแล้วครับผมเล่นถึงระดับผมเล่นอยู่กับอะไรครับการดูดคลื่นเล่นอยู่กับคลื่นในบรรยากาศ Wi-Fi คลื่นมือถืออย่างนี้นะครับที่เรานั่งมีเมื่อวานผมนั่งดูในเว็บ What Hi-Fi เมืองนอกบอกถ้าคุณอยากจะฟังเครื่องเสียงให้เสียงดีไม่ต้องเสียตังค์มี10ข้อข้อหนึ่งมาบอกว่าให้ปิดไฟนะแต่มันไม่บอกมันไม่รู้นะว่าเพราะอะไรเพราะ LED มันส่งคลื่นออกมากวนคลื่นไฟอะโฟตอนเนี่ยออกมาหลอด LED จำไว้นะครับแสงที่คุณเห็นมันนิ่งมันไม่นิ่งนะฮะมันกระพริบตลอดนะครับสังเกตไหมพอ LED เสียเนี่ยกระพริบอย่างนี้เลยกระพริบตลอดเลยเพราะว่ามันติดไฟออกแสงได้เนื่องจากคุณช็อตมันเอาสายไฟไปช็อตมันแล้วคุณก็แตะอย่างเงี้ย ถ้าคุณเร็วพอเนี่ยมันก็ติดเหมือนตลอดวงจรที่ช็อตอันนี้ปล่อยคลื่นกวนทั้งบ้านคุณเลยตัวคุณด้วยสมองคุณด้วยระบบไฟระบบเสียงในบ้านคุณทั้งหมดแล้วตัวแสงเองด้วยแล้วมันจะดียังไง
น้าไมตรีครับในขณะเดียวกันมีนักเล่นบางกลุ่มที่เขามองทฤษฎีอย่างเงี้ยบางอย่างที่น้าไมตรีอธิบายมาเมื่อกี้เนี่ยครับ มองว่ามันเป็น วูดูบ้าง มอง มันเป็นอะไรที่เหมือนกับแบบว่าการที่จะเล่นเครื่องเสียงบางทีต้องมานั่งเครียดขนาดนี้แล้วจะเล่นทำไมนี่คือคำพูดนักเล่นบางคนที่เขาเล่นแล้วน้าไมตรีมองกับนักเล่นกลุ่มนี้ยังไงบ้าง
เขาก็คงเราก็ต้องปล่อยไปนะฮะเวลาคุณจีบสาวคนหนึ่งเครียดไหมคุณต้องจีบใช่ไหมเพื่อผลเบื้องปลายป่ะเพื่อความสวยงามเบื้องปลายที่สุดใช่ไหมเหมือนกันคุณเจาะแจ๊กกับมันสักวันสักอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งแต่หลังจากนั้นคุณเก็บเกี่ยวความสุนทรีได้ไม่รู้จบคุณจ่ายไป10 ล้านคุณต้องการคุณภาพล้านเดียวเหรอผมว่ามันคนโง่อะนะฮะเหมือนกับบางคนบอกว่าโอ้อาจารย์บอกต้องคอยไปกับบวกลบสายลำโพงเขาเรียกว่า absolute phase ผมขี้เกียจผมบอกคุณดูหนังทั้งเรื่องเกือบ2 ชั่วโมงนะคุณวิ่งไปกลับเนี่ยกลับ center กลับ front กลับ rear กับซับวูเฟอร์หน่อยนะคุณเสียเวลาอย่างมาก10 นาทีแต่คุณสนุกอย่างสมบูรณ์แบบไป2 ชั่วโมงถ้าคุณไม่ยอมเสียก็อย่าซื้อเครื่องเสียงเลยนะถ้าจีบสาวขี้เหนียวอย่าจีบเหมือนกันนะ
อาจารย์ครับอาจารย์เคยเจอเครื่องเสียงอะไรที่ดีตั้งแต่ออกจากโรงงานมาแล้วไม่ต้องปรับปรุงขึ้นมาใหม่เลยครับ
น้อยมากมีประมาณผมว่าไม่เกิน 50% ไม่เกิน 50% จริงๆแล้วผมฝากนิดนึงเนี่ยในเมื่อพูดแล้วก็พูดเลยตอนนี้ผมบ้าหูฟังอยู่เนี่ยเชื่อไหมครับ 90% ในท้องตลาดตีว่า 90 แล้วนะผิดหมดแล้วทุกตัวเลยผมเนี่ยวันๆไปนั่งฟังหูฟังตะเวนทั่วกรุงนะฟังมาเป็นร้อยที่บ้านมีหูฟัง50ตัวนะฮะ in-ear 40ตัวผมซื้อเกือบทุกอาทิตย์อ่ะผมชอบเพราะผมชอบหูฟังมา 40-50 ปีมาแล้วผิดหมดครับผมยังนึกในใจเลยว่าคนทำพวกนี้เข้าหูฟังหรือเปล่าผิดไหมผิดหมดก็ขนาดอย่างลำโพงที่ผมบอก3 ล้านกว่า15 นิ้วกับ phase ต่อมาไม่นาน Hi-Fi News Record Review ของอังกฤษนะนักวิจารณ์มือหนึ่งชื่ออะไรอ่ะก็บอกว่าผิดผมพูดมา3 ปีมันเพิ่งรู้ว่าผิด
อาจารย์ครับในชีวิตการเป็นนักเขียนของอาจารย์เนี่ยครับมีเรื่องอะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นดราม่ามากที่สุดครับ
ปัญหามากที่สุดคืออย่างนี้ครับตอนที่ออนไลน์บ้านเราเริ่มมีคนรุ่นคนพวกเราอะไรเงี้ยเริ่มชอบเข้า Google ดูคนนู้นคนนี้วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนั้นผมมาก็ผันตัวมาเขียนให้หนังสือ What Hi-Fi จริงจังครั้งแรกนะฮะเมื่อ10 กว่าปีมาแล้วนะแต่ละปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยมีคนวิจารณ์ผมอยู่เป็น10 หน้าเลยนะเป็นปึกเลยผมบอกผมไม่สนใจอะนะฮะเพราะว่าเขาไม่รู้เราว่าเขาไม่ได้ก็เขาไม่รู้อะแล้วมันไม่ได้เกิดแก่ตัวเขาใช่ไหมฮะและอย่างก็คือบางครั้งเชื่อไหมครับเอาอย่างเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยนะสายไฟสายแบตเนี่ยคุณชัยวัฒน์ก็รู้ว่ามันมีผลทิศทางบางยี่ห้อที่ราคาไม่ได้แรงนะเชื่อไหมครับกลับไปกลับมาเสียงเหมือนกันคือไม่ได้เรื่องเหมือนกันก็แสดงว่ามันผิดบวกผิดจนมันฟังไม่รู้ไงแล้วในชุดเราถ้าเราจูนได้ไม่ดีพอเนี่ยมันจะไม่ฟ้องอย่างจริงจังคุณก็ไม่รู้ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำถูกต้องเนี่ยทุกคนเลยอย่างผมเนี่ยบางทีไปตะเวนตามไปเชียงใหม่ไปขอนแก่นอย่างเงี้ยนะฮะไปใต้บางทีไปเจอชุดที่เขาคนในท้องถิ่นเขาอวยกันอยู่ว่าเออนี่เป็นชุดระดับเซียนของจังหวัดอย่างนู้นอย่างนี้นะผมไปป่าให้เขาเนี่ยทุกคนเนี่ยตาค้างหมดเลยเขาบอกผมเชื่อผมก็เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรไปทำให้ก็ดูเลยนะครับ
อย่างทุกวันนี้ครับนักดนตรีมันมีกระแสอย่าง อุปทานหมู่การเล่นเครื่องเสียงหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการเอาลำโพงไปปั้น ลำโพง sub ตั้ง stack ขึ้นมา แล้วมันมองภาพตรงนี้ยังไงบ้าง คือมองตรงเนี้ยมองอเมตีมองว่ามันเป็นอุปทานหมู่ไหมที่เกิดกระแส ในหมู่นักเล่นหรือว่ามันเป็นเรื่องการตลาดหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงๆที่
มันก็ มันเป็นทุกเรื่องทุกเรื่องเลยก็ต้องยอมรับว่าผู้นำเข้าบ้านเราบางครั้งก็อยากขายของมากเกินไปเขาเข้าใจละมันจะรายจ่ายมันก็ต้องขายของได้บ้างไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาวงการเครื่องเสียงมันก็ไม่มีนะแต่คุณได้เงินเขาแล้วเนี่ยคุณขายความฉลาดให้เขาหน่อยได้ไหมเลิกขายความโง่ได้ไหมคุณรู้ไหมว่าคุณเอาลำโพงเล็กๆเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยคุณได้อะไรคุณได้ speed ใช่ลำโพง12นิ้วยังไง speed ก็เร็วดีกว่า15นิ้วหรือ18นิ้วนะครับแต่มันไม่ลึกขึ้นนะมันดังขึ้นแต่ไม่ได้ลึกขึ้นแต่พอคุณเอาลำโพง15นิ้ว18นิ้วมันลึกจริงแต่มันช้าคุณเคยคิดไหมคุณรู้ไหมครับตัวกรองไฟนะฮะบ้านเราที่ทำออกมายี่ห้อ C อะไรนั่นนะฮะคุณเสียบที่ปลั๊กอ่ะเครื่องเสียงคุณเบสดีขึ้นเลยเป็นตัวกรองพวก searching ไฟอ่ะคุณไม่ได้เคยคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้คุณเอาผลึก amethyst ไปใช้คุณเอาตัวดูดคลื่นไปใช้ทุกอย่าง up ขึ้นมาหมดคุณรู้ไหมว่าคลื่นในอากาศเนี่ย Wi-Fi คลื่นจาก LED คลื่นจากสารพัดรอบตัวเรามือถือทุกอย่างจาก PC มันทำให้ตัว IC คือตัวทรานซิสเตอร์ใน IC พวกเนี้ยมันอิ่มตัวเนื่องจากคลื่นพวกนี้แล้วเพราะมันอิ่มตัวแล้วเนี่ยมันสวิงไม่ขึ้นสวิงไม่ได้สมมติถ้าภาคปรีเนี่ยมันสวิงไม่ไหวแล้วอ่ะคุณก็หาว่ามันไม่ดัง ไม่แน่นแต่พอคุณดูดคลื่นทิ้งตรงว่ามันสะอาดเนี่ยนะครับมันสวิงไปได้อีกคุณเอ้ยมันมาเลยแล้วสองนะครับพอทุกอย่างเนี่ยในเวทีเสียงเนี่ยมัน clean สะอาดหมดเนี่ยมันเป็นตัวเป็นตนชัดเจนหมดเนี่ยความเป็นตัวตนชัดเจนหมดในทุกกรณีเนี่ยนะทั้ง phase ทั้งระดับเสียงอะไรทุกอย่างมันจะดังขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวดังขึ้นอีก 2-3 กิกเลยนะฮะคุณต้องเพิ่ม sub ไหมอะไรอีกไหมไม่จำเป็นคุณต้องขยะเต็มห้องไหมไม่จำเป็นคุณรู้ไหมว่าลำโพงในห้องยิ่งมากนะครับคุณยิ่งฆ่าตัวตายทำไมทุกดอกนะครับดอกนี้ปักผักอากาศใช่ไหมดอกนี้ผลักอากาศใช่ไหมแล้วอากาศนี่ไปไหนอ่ะมันไม่ได้เข้าหูคุณอย่างเดียวนะมันเข้ามาดอกอื่นด้วยนะมันเป็นไมโครโฟนนะเพราะฉะนั้นมันเขาเรียก microphonic ทุกดอกจะทำตัวเป็นไมโครโฟนของดอกอื่นๆตลอดมันป่วนมิติไหมป่วนซุ้มเสียงไหมความชัดเจนหายไหมหัวโน้ตของเบสคุณหายพอหัวโน้ตหายแล้วมันป่วนกันเนี่ยมันก็ดึงทำให้ speed มันลดลงพอ speed ลดลง psychoacoustic ของหูจะบอกว่ามันค่อยลงถ้าคุณทำให้มันเร็วอย่างที่มันควรจะเป็นมันจะดังขึ้นมาเองโดยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องมาเพิ่มไม่ต้องมาเร่งแต่มันดังอะไรที่ชัดเหมือนกับฝรั่งนะฮะมันบอกว่า curve Muntz curve อะไรนะฮะที่ว่าเวลาเปิดค่อยเนี่ยการตอบสนองของหูเนี่ยต่อความถี่ต่ำจะแย่ลงไม่จริงครับผมเป็นกรรมการตรวจเครื่องเสียงรถยนต์ไฮไฟไอ้รุ่น High Power ผมหลีค่อยหลีค่อยหลีค่อยชุดที่ทำถูกต้องนะครับหลีลงมา4กิกทุ้มกลางแหลมยังเสมอกันครับฝรั่งนี่มันโง่ฮะมันไม่คิดถึง timing ไม่ได้คิดถึง transient response มันเป็นไหมไม่เป็นมันไม่รู้เรื่องผมไป CES ไม่เคยมีชุดเครื่องเสียงรถยนต์ไหนเสียงดีเลย
อะไรที่จะแนะนำนักวิจารณ์รุ่นหลังๆสมัยใหม่นี้บ้างไหมครับ เพราะ ที่มองนักวิจารณ์สมัยใหม่กับรุ่นน้าไมตรีต่างกันโดยสิ้นเชิง
จริงๆผมก็คงไม่น่าจะพูดได้ว่าเป็นรุ่นแรกสุดแรกสุดน่าจะเป็นอาจารย์สาครเล่นชวีสมัยผมอยู่ปี 1 ปี 2 พระจอมเกล้านั่นนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ท่านก็คงเสียไปแล้วเพราะตอนนั้นเจอท่านอายุ70กว่าคุณคิดว่าตอนนี้อายุท่านเท่าไหร่ฮะใช่ไหมเกือบ200 ปีแล้ว ใช่ไหมคือเราต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าไหมเราอย่าโทษเด็กรุ่นใหม่คือเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาสู่วงการเครื่องเสียงนะครับมันมีทั้งเข้ามาเพราะรักจริงๆมีเพราะเข้ามาเพราะพ่อแม่รวยอยากจะทำเครื่องเสียงแพงๆดีๆแต่ตัวเองไม่มีศักยภาพในการฟังให้เป็นมากเท่าที่ควรนะครับแล้วก็คนที่เล่นเครื่องเสียงรุ่นใหม่เนี่ยผมพูดตรงๆเลยฟังเป็นเนี่ยน้อยมากน้อยมากที่ฟังเป็นคุณเนี่ยนะยังไม่รู้เลยว่าไม้บรรทัดมันเป็นยังไงแล้วคุณจะไปลากเส้นตรงได้ยังไง
นักวิจารณ์ที่เชื่อถือได้มาปูทางให้กับนักเล่น แต่ทีนี้เนี่ยด้วยสาเหตุที่นักเล่น เข้าไม่ถึง หรือฟังไม่เป็น มันอาจจะเป็นที่นักเล่นนักวิจารณ์สมัยใหม่ มองไม่เห็นประโยชน์อะไรมากเกินไปหรือเปล่า
ผลประโยชน์มีแน่นอนที่ไหนก็มีผมว่าความเป็นกลางอ่ะมันไม่มีจริงหรอกผมเคยเปิดร้านเครื่องเสียงผมเรียนตรงๆเลยนะว่าถ้าตอนนั้นมีลำโพงเต็มเลยนะลำโพงผมบอกว่าถ้าอันไหนดีและคุ้มค่าผมไม่เป็นกลางนะผมจะพยายามเชียร์ให้คนซื้อมันจ่ายเงินซื้อคู่นี้เพราะเขาได้นะฮะแล้วบางทีผมสอนนะบางคนมานั่งฟังผมสอนการฟังเขาเนี่ย3 ชั่วโมงแล้วก็ไม่ซื้อผมก็ไม่ว่าผมบอกคุณสังเกตไหมทำไมโบส301เนี่ยรุ่นเก่านะเสียงดีมากคุณดูดิผมวางอยู่ตรงไหนนู่นติดเพดานเลยคุณบอกทำไมเบสเกินตัวก็เพดานมันช่วยกล้องเบสแต่มันเบสสะอาดหรือเปล่าล่ะแต่ถ้าคุณรับอันนี้ได้คุณก็ซื้อแล้วราคามันก็ไม่แพงเมื่อก่อนผมจะสอนเขาหมดเลยเอาแล้วทำไมตรงนี้มิติชัดก็มันอยู่ระดับหูคุณพอดีทุกคน3 ชั่วโมงกลับออกไปก็คือใครก็หลอกก็ไม่ได้นะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยปัญหาคือเขาฟังไม่เป็นแล้วอะไรรู้ไหมครับเรื่องของเรื่องคือผมว่าเขาไม่มีโอกาสฟังสิ่งที่ดีผมกล้าพูดเลยนะผมไปงานโชว์ต่างประเทศนะครับหลายสิบครั้งนะทั้งที่ญี่ปุ่นที่อเมริกาที่เยอรมันมีชุดที่ดีฟังแล้วเป็นผู้เป็นคนไม่เกิน5 ชุดทั้งโลกนะฮะแล้ว importer บ้านเรานะครับโชว์รูม ผมพูดได้ไหมว่าไม่มีชุดไหนเสียงดีเลยมางานบ้านเรานะงานโชว์อันนี้พูดแล้วก็คงไม่ว่ากันนะบางครั้งทั้งงานเนี่ย10 กว่าชุด20 ชุดมีพอเข้าหูผมได้ชุดเดียวแล้วผมถามว่าเด็กรุ่นใหม่มันจะเอาที่ไหนฟังให้มันไปซื้อแพงๆมันก็ไม่มีปัญญานะมันคงไม่ได้บ้าอย่างผมอะเสียเงินขนาดนี้เพื่อจะมานั่งวิจารณ์แล้วคำวิจารณ์เด็กรุ่นใหม่ ฝากไว้เลยนะครับมันไม่ง่ายหรอกการเป็นนักวิจารณ์หนึ่งถ้าของมันดีจริงคุณวิจารณ์เป็นบวกนะฮะ importer ก็ลูบหลังลูบไหล่คุณแต่เมื่อไหร่ที่คุณติเขานะฮะไอ้ความดีเก่าเขาไม่เห็นแล้วนะแล้วทุกครั้งที่คุณวิจารณ์ยี่ห้อไหนดีนะครับจะมีอีกเป็น10ยี่ห้อเกลียดคุณทั้งที่คุณไม่ได้ด่าเขาสักคำเลยนะแต่มันบอกหรือไปพูดว่ายี่ห้อนั้นดีได้ยังไงโอ้ยเฮียผมไม่ได้ด่าเฮียสักคำเลยนี่คือความใจแคบของ importer บ้านเรานะครับบางครั้งรู้ไหมครับบางคนบอกว่าอาจารย์เขาวัดดวงว่าอาจารย์เซ็ตชุดดีจริงหรือเปล่ายามาฮ่านะครับผมเลยบอกว่าเอางี้ดีกว่าไหมผมไปเซตให้ที่ห้องประชุมของยามาฮ่าที่ตรง สยามกลการนะฮะห้องใหญ่เลยล่ะเอาลำโพงคู่ละ200,000ของเขามั้งนะฮะซึ่งมันใหญ่เกินไปกลายเป็นใหญ่เกินไปนะเอาคู่วางหิ้งนะครับผมยก amp ยามาฮ่าที่ผมจัดสายจัดอะไรทั้ง CD ทั้ง integrate amp นะแล้วเอาสายเสียงของผมไปด้วยสายเสียงผมก็ไม่ได้แพงแบบโคตรๆนะฮะ ระดับหมื่นสองหมื่นก็ธรรมดาสำหรับวงการละไปหมดเลยนะฮะไป set up ผม set up อยู่ครึ่งวันนะฮะเขาเปิดให้คนเข้ามานั่งฟังประมาณ30กว่าคน ทุกคนบอกโอ้โหอาจารย์ขนาดเสียงสุเทพผมไม่เคยได้ฟังอะไรเพราะขนาดนี้ นั่นคือชุดของเขาอ่ะผู้ใหญ่เขายังมาฟังเขายังบอกโอ้ยทำไมดีอย่างนี้ คือเราพูดแล้วเราต้องทำได้ว่าเราทำได้จริง แล้วรู้ไหม integrate ตัวนั้นน่ะมีคนสนใจ ผมบอกเฮ้ยถ้าคุณจะเอาไปตัวที่ผมทดสอบใช่ไหมใช่ครับอาจารย์ แต่มันจะไม่ดีเหมือนเดิมนะถ้าคุณเอาฝาเข้าไปครอบอย่างเก่าอย่างนี้ อาจารย์ไม่ต้องผมเอาตัวนั้นมาทั้งตัวเลย แล้วทุกวันนี้นะครับเขายังใช้อยู่ไม่เอาฝาครอบออกเอาฝาครอบออกไปแล้วนะฮะเขาบอกดีกว่าพี่เขา Denon ตัว100,000นะไอ้นี่ตัวนี้หมื่นกว่าบาทคือเสียงไม่ต่างกันนี่ไงฮะคือเราพูดแล้วเราต้องทำได้แล้วเด็กรุ่นใหม่ไม่มีโอกาสอย่างนี้หรอกครับไปดูในงานบินไปฟังเมืองนอกมันก็ไม่ได้อย่างนี้ แม้กระทั่งตอนนี้รู้ไหมครับว่านักเล่น high-end บ้านเราเป็นกลุ่มนะฮะเขาไม่ซื้อทำในเมืองไทยนะครับมีอยู่ 7-8 คนเท่าที่ผมรู้ พวกนี้นะครับเขาจะบินไปซื้อที่ฮ่องกงสิงคโปร์เองพอซื้อมาเสร็จสมมติคนที่ซื้อมาปั๊บโทรศัพท์ถึงกันแล้วเฮ้ยเฮียโอ้ตัวนี้มาแล้วนะโอ้โหมาลองฟังกันดิวันนี้เขาเดินทางไปแล้วไปหนองคายไปอะไรอย่างนี้ไปฟังกันต่างจังหวัดเขาเป็นกลุ่มเขาแล้วเขาซื้อเป็นกลุ่มเขาเขาไม่สนใจ importer บ้านเราเขาบอกเวลา service ก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรไม่ได้ first class เลยนะฮะแล้วก็ฟันเขาในเรื่องราคา แล้วฟังเสียงบางคนนะครับบอกว่าอาจารย์ถ้าผมฟังผมอยากซื้อ Mark Levinson ผมเห็นอาจารย์เขียนแล้วว่าดีมาก แต่ผมไปฟังที่ importer แล้วผมไม่ซื้อ ถ้าเสียงอย่างนั้นผมไม่ซื้อ แต่ผมซื้อแต่เขาซื้อนะ integrate เพราะผมเชื่ออาจารย์ บางคนโทรมาถามผม ผมก็แนะนำบอกเล่นตัวนี้ตัวนี้สิเขาบอกโอ้แล้วผมจะฟังได้ที่ไหนลำโพงนะผมบอกคุณเชื่อผมคุณก็ซื้อไม่เชื่อก็อย่าซื้อจบ คุณซื้อผมก็ไม่ได้แล้วสักบาทคุณไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร คุณไปฟังที่ร้านนะคุณฟังกี่นาทีเงื่อนไขยังไง ผมมาฟังอยู่3 เดือน ผมคั่วมันทุกเงื่อนไขเลย คุณจะเชื่อใครเชื่อตัวคุณเองที่ไม่รู้เรื่องคุณจะเชื่อผมเชื่อผมก็ซื้อไม่เชื่อก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดหวังครับนักวิจารณ์รุ่นใหม่เขาไม่มีไกด์ไม่มีรุ่นพี่สอนเขาเราไม่มีไม่ใช่เขาคือเราไม่มีจริงเราไม่มีห้องฟังส่วนกลางที่ educate ตัวพวกเขาได้ให้เขาสอนเขาเราไม่มีฮะ
มันเป็นที่ราคาเครื่องเสียงด้วยไหมครับ
ราคาไม่ได้ตัวกำหนดเสมอไป
นะครับ
ไม่เพราะว่า ชุดเพื่อนผม27 ล้าน ถ้าไม่จูนให้ถูกต้องนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเสียงไม่น่าเกินล้านหนึ่ง27 ล้าน ชุดที่อยู่ importer เจ้าหนึ่งไม่เอ่ยแล้วกัน ที่ว่าคุยว่าออกงานออกการ40 กว่าล้าน ผมฟังนะ ผมฟังหูฟังของผมนะ5,000 บาทเสียงดีกว่าเยอะ คือผมกล้าพูดเลยว่าในอนาคตนะครับวงการเครื่องเสียงบ้าน ถ้ายังเป็นอย่างนี้คุณตายวงการหูฟังหมด รู้ไหมครับว่าเด็กทุกวันนี้นะครับ ให้เขาซื้อชุดสเตอริโอ4-5 หมื่นก็ไม่ซื้อนะ แต่ซื้อหูฟัง40,000 บาทเขาซื้อนะ ผมถามหาจาก Shure เนี่ยตัวละ40,000เนี่ยตัวละ30,000ตอนนั้นท็อปนะ535กับตัวถูกเขาบอกตัวแพงขายดีกว่าเยอะวันที่ผมเห็นนะผมไปนั่งคนเดินเข้ามาบอกเนี่ยตัวนี้ซื้อมา30,000 836 846 Shure ฝามันเปิดละ ผมดูหุ่นโอ้ไอเด็กคนนี้มันมีตังค์ซื้อได้ยังไงวะ30,000นะตัวนี้33,000อ่ะแต่มันซื้อเพราะมันคิดว่าฟังที่ไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ แล้วแหล่งรายการฟรี ถ้าเครื่องเสียงบ้านไม่ปรับปรุงให้ดีกว่านี้ ให้รู้สึกว่าเครื่องเสียงบ้านคือเครื่องเสียงบ้าน มันต่างจากการฟังหูฟัง ผมบอกได้เลยคุณตายหูฟังแน่นอน
อาจารย์ มองเห็นวงการเครื่องเสียงมานาน รอบด้าน เห็นอะไรมา ลายอย่างทั้งนักเล่นนักวิจารณ์พ่อค้าอาจารย์มีอะไรอยากจะฝาก ไว้กับวงการนี้ครับ
วงการนี้มันแย่ตรงที่ว่า มันเต็มไปด้วยคนที่รู้ไม่จริงแล้วก็เป็นวงการที่คนพิการพาคนดีเดินคนตาบอดพาคนดีเดินนะทั้งนั้นเลยบางทีนะครับเล่นเครื่องเสียงมาแค่ปี2ปีวางตัวเป็นคุณรู้แล้วเป็นอาจารย์แล้วนะครับคุณจงจีนเคยบอกว่าโอ้ยถ้าเขาบอกพวกนั้นมันเป็นอาจารย์นะคุณไมตรีนี่ต้องเป็นปรมาจารย์ เราก็ไม่อยากได้ตรงนั้นหรอกนะเพราะว่าผลงานนะครับความเที่ยงตรงความจริงใจต่อวงการมันคือตัวตนที่ดีที่สุดของคุณคุณไม่จำเป็นต้องไปอวยให้พรรคพวกมาอวยกันอย่างงู้นอย่างนี้ไม่จำเป็นทำอะไรก็ได้ครับที่ทุกคนชนะทุกคนได้ ทำเถอะจะไม่มีใครด่าคุณ
คำถามหนึ่งครับน้าไมตรี เสียงที่ดีในมุมมองของน้าไมตรีเป็นอย่างไร
เสียงที่ดีเป็นคำถามที่ดีนะเสียงที่ดีไม่ใช่เสียงที่ครบไม่ใช่นะไม่ใช่ว่าทุ้มกลางแหลมครบหมดเสียงแหลมกุ้งกิ้งเสียงทุ้มแต่โดยรวมแล้วมันไร้วิญญาณฟังแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติฟังแล้วมันไม่ดึงดูดฟังแล้วกลับมาถึงบ้านคุณรู้สึกยังติดหูในเรื่องเบสติดหูในเรื่องเสียงกลางติดหูในเรื่องเสียงแหลมคุณโยนชุดนั้นทิ้งได้เลยแสดงว่ามัน color เสียงที่ดีคือคุณกลับมาปั๊บคุณมาทำเพลงนั้นคุณไม่พูดถึงเสียงแต่คุณพูดถึงเพลงแล้วรู้ไหมครับว่าเครื่องเสียงที่ดีแม้ว่าเสียงไม่ครบแต่คุณฟังเพราะมากกว่าเครื่องเสียงที่ครบแต่ไร้วิญญาณครับครับครับ